ในขณะนี้มหาวิทยาลัย Jinling แม้ว่ายานพาหนะของครอบครัวกิอูอี้อิงชานจะเข้าและออกจากมหาวิทยาลัย Jinling ได้ตามต้องการ แต่ Liu Manqiong ก็ลงจากรถข้างถนนก่อนหน้านี้ไม่กี่ร้อยเมตรเพื่อรักษาระดับ เมื่อเธอมาถึงประตูโรงเรียนเธอต้องการริเริ่มที่จะอธิบายความตั้งใจของเธอกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและขอให้พวกเขาอนุญาตให้เธอเข้าไปแต่โดยไม่คาดคิดทันทีที่เธอไปถึงประตู หญิงสาวคนหนึ่งทักทายเธอและถามว่าอย่างกระตือรือร้น คุณคือ Liu Manqiong มิสลิวใช่ไหม Liu Manqiong ถามด้วยความประหลาดใจคุณคือ อีกฝ่ายแนะนำตัวเองอย่างรวดเร็วสวัสดีมิสลิวฉันเชนเอเก้จากแผนกทรัพยากรบุคคลของมหาวิทยาลัย Jinling ฉันเกรงว่าคุณจะหาสถานที่ไม่ได้เมื่อคุณมาดังนั้นฉันจึงมาที่นี่ล่วงหน้าเพื่อรอคุณ Liu Manqiong รีบพูดว่าขอบคุณมากและคุณทำงานหนักมากเพื่อจัดทริปพิเศษ เชนเอเก้พูดด้วยรอยยิ้มไม่ต้องทำงานหนักไม่ต้องทำงานหนักคุณคือพรสวรรค์ที่ผู้กำกับของเราให้ความสำคัญเธอพูดถึงคุณหลายครั้งต่อหน้าเราและเธอมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับคุณกลับมา จากนั้นเธอมองดูเวลาและพูดว่ายังมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ทำไมเราไม่เข้าไปข้างในแล้วฉันจะพาคุณไปดูรอบๆ Liu Manqiong รู้สึกดีใจเล็กน้อยและพูดว่าขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ Liu Manqiong ไม่ต้องรอให้ทั้งโรงเรียนย้ายแต่เพียงเข้าโรงเรียนและตกหลุมรักที่นี่ทันทีบางทีอาจเป็นเพราะตัวกรองของเย่เชนเธอรู้สึกว่าทุกอย่างในสายตาของ Jinling University นั้นช่างน่าพึงพอใจ วิทยาเขตขนาดใหญ่ดูโล่งมากและสถาปัตยกรรมก็ค่อนข้างสง่างามแม้แต่ต้นไม้ดอกไม้และต้นไม้ก็สวยงามมันดูเขียวชอุ่มเป็นพิเศษ ในระยะสั้นทุกอย่างดีและทัศนคติที่มหาวิทยาลัย Jinling มีต่อเธออย่างที่ซิสเตอร์เซียนกล่าวว่าเป็นสิ่งที่กระหายความสามารถอย่างแน่นอน ในช่วง2 ปีที่ผ่านมา Jinling University ให้ความสนใจอย่างมากกับการรับสมัครอาจารย์จากเกาะฮ่องกงและอาจารย์ชาวต่างชาติ และใช้เวลาคิดอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก็ประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อยนักเรียนที่มีผลการเรียนดีจำนวนมากที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในเกาะฮ่องกงหรือในต่างประเทศ หากพวกเขาสนใจในการสอนสามารถสมัครได้โดยตรงที่โรงเรียนของเรา นอกจากนี้อันดับระหว่างประเทศของมหาวิทยาลัย Jinling นั้นต่ำกว่ามหาวิทยาลัยเกาะฮ่องกงและมหาวิทยาลัยชื่อดังอื่นๆในโลกอย่างมากตัวอย่างเช่นมหาวิทยาลัยเกาะฮ่องกงที่ Liu Manqiong สำเร็จการศึกษาได้รับการจัดอันดับที่ 21 ของโลกโดย QS ในขณะที่ Jinling University อยู่ในอันดับที่ 133 ของโลก ช่องว่างนั้นไม่น้อยเลย ดังนั้นสำหรับ Jinling University การรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาเอกจึงเป็นเรื่องง่าย แต่การรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาเอกที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย 5 อันดับแรกของเอเชียและมหาวิทยาลัย 30 อันดับแรกของโลกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายยิ่งไปกว่านั้นผลการเรียนของ Liu Manqiong ใน Hong Kong University นั้นยอดเยี่ยมตั้งแต่ระดับปริญญาตรีจนถึงปริญญาโทเกือบทั้งหมดมีคะแนนดีที่สุดในสายตาของผู้สัมภาษณ์หลายคนของ Jinling University นี่เป็นเพียงขุมทรัพย์ในระหว่างการสัมภาษณ์ผู้สัมภาษณ์ทั้งสามพอใจกับประวัติย่อของ Liu Manqiong และผลงานจริงในการสัมภาษณ์มากผู้อำนวยการที่รับผิดชอบฝ่ายทรัพยากรบุคคลถึงกับเริ่มเตรียมข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับ Liu Manqiong หลังจากที่เขาเข้าทำงานสะดุดตาที่สุดจับจังหวะในแผนการแนะนำตัว นอกจากนี้รูปร่างหน้าตารูปร่างและนิสัยใจคอของ Liu Manqiong ล้วนเป็นหนึ่งในล้านลูกเล่นเช่นครูสอนพิเศษประจำคลาสที่สวยงามและอาจารย์ที่สวยงามนั้นง่ายเกินไปที่จะโฆษณาบนโซเชียลมีเดียในปัจจุบัน ด้วยจำนวนแฟนๆนับไม่ถ้วน Liu Manqiong ท็อปที่เป็นธรรมชาติและปราศจากการตกแต่งรอยบากความงามจะกระตุ้นการสนทนาและการแสวงหามากขึ้น เนื่องจากทุกคนมีความพึงพอใจเป็นพิเศษต่อ Liu Manqiong ผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคลของมหาวิทยาลัย Jinling จึงกลัวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆในเรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงเขียนบรรทัดบนกระดาษสีขาวในระหว่างการสัมภาษณ์ซึ่งมีข้อความว่า ยอดเยี่ยมเกินไปใช่ต้องมีโรงเรียนหลายแห่งจ้องมองมันและขอแนะนำให้ข้ามการตรวจสอบซ้ำและยืนยันให้เร็วที่สุด แม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นผู้รับผิดชอบแผนกทรัพยากรบุคคลแต่การตัดสินใจจ้างหรือไม่อยู่ในมือของรองอาจารย์ใหญ่คนใดคนหนึ่ง รองอาจารย์ใหญ่เห็นคำบนกระดาษและเขียนสองคำที่ด้านล่างเห็นด้วย หลังจากนั้นเขาผลักกระดาษให้ผู้สัมภาษณ์อีกคนและผู้สัมภาษณ์อีกคนตามด้วยเห็นด้วยเขียน+1อย่างรวดเร็วดังนั้นพวกเขาทั้งสามจึงส่งข้อความหากันโดยใช้โน้ตและตัดสินใจอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในตอนท้ายของการสัมภาษณ์ผู้หญิงอายุประมาณ40ปียืนขึ้นยิ้มและพูดกับ Liu Manqiong คุณลิวเนื่องจากประวัติย่อและคุณสมบัติของคุณเหมาะสมมากสำหรับการวางตำแหน่งผู้มีความสามารถรุ่นเยาว์หลังจากที่ทั้งสามคนเห็นพ้องต้องกันฉันตัดสินใจแล้วฉันสามารถให้คำตอบที่ชัดเจนแก่คุณได้ ตอนนี้คุณได้รับการว่าจ้างแล้ว Liu Manqiong ถามด้วยความประหลาดใจฉันไม่จำเป็นต้องสอบใหม่หรือสอบข้อเขียน ผู้หญิงคนนั้นพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่แม้ว่าการรับสมัครตามปกติของเราจะมีการทดสอบด้านเดียวสองด้านและข้อเขียนในกระบวนการแต่จำเป็นเพียงส่วนเดียวการทดสอบสองด้านและข้อเขียนสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์จริงพวกเราสามคน รู้สึกว่าสถานการณ์ของคุณในทุกๆด้านดีมากตรงกับความต้องการของเราและตอนนี้คุณอาศัยอยู่ที่เกาะฮ่องกง ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องให้คุณกลับไปกลับมาครั้งแล้วครั้งเล่าถ้าคุณแน่ใจว่าคุณเต็มใจ เพื่ออยู่สอนในโรงเรียนของเราแล้วโปรดปรับแผนการเดินทางของคุณรออีกวัน พวกเราทั้งสามคนได้เสร็จสิ้นกระบวนการรับสมัครในวันนี้และเตรียมเอกสารการลงนามและเราจะสามารถเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการได้ในวันพรุ่งนี้เช้า ท้ายที่สุดเธอมองไปที่ Liu Manqiong อย่างมีความหวังและถามว่าคุณลิวรู้สึกอย่างไรตอนนี้ฉันแน่ใจแล้วหรือฉันควรกลับไปคิดเรื่องนี้ดี อันที่จริงผู้สัมภาษณ์ทั้งสามคนนี้ประหม่ามากกว่า Liu Manqiong มหาวิทยาลัยระดับ First Class เกือบ2แห่งในแผ่นดินใหญ่มีความสนใจอย่างมากในความสามารถเช่น Liu Manqiong และเกือบทั้งหมดมีแผนแนะนำเยาวชนที่มีความสามารถคล้ายกันด้วยเงื่อนไขของ Liu Manqiong การสัมภาษณ์ในตำแหน่งอาจารย์สามัญของมหาวิทยาลัยใดๆในแผ่นดินใหญ่เช่นตราบเท่าที่มันยุติธรรมไม่มีความยุ่งยากใดๆในการแข่งขันที่ยุติธรรม พวกเขาไม่รู้เช่นกันว่าทำไม Liu Manqiong ถึงเลือกมาที่ Jinling เพื่อพัฒนาในฐานะคนพื้นเมืองของเกาะฮ่องกง พวกเขากังวลว่า Liu Manqiong ไม่มีความรู้สึกพิเศษสำหรับ Jinling พรุ่งนี้ Liu Manqiong จะเซ็นสัญญากับโรงเรียนอื่น Liu Manqiong ไม่รู้ว่าทั้งสามคนกำลังคิดอะไรอยู่ ตอนแรกเธอคิดว่าการสัมภาษณ์จะเป็นกระบวนการแบบครบวงจร แต่เธอไม่คาดคิดว่าจะได้รับข้อเสนอจากอีกฝ่ายในขั้นตอนเดียว นี่เป็นธรรมชาติ ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับเธอเธอจึงพูดโดยไม่คิดว่า ฉันสบายดี อีกสามคนที่เหลือก็โล่งใจเช่นกัน และผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่า ในเมื่อทุกคนสบายดีมาเซ็นสัญญากันที่นี่ตอน 9 โมงเช้าวันพรุ่งนี้ ฉันจะเตรียมสัญญาล่วงหน้าคุณหลิว ในเวลานั้น คุณเพียงแค่นำเอกสารที่เกี่ยวข้องมา และคุณไม่จำเป็นต้องเตรียมสำเนา เราสามารถทำสำเนาได้ทุกที่ ตกลง Liu Manqiong กล่าวพร้อมกับยิ้ม ขอบคุณสำหรับการอนุมัติฉันจะมาที่นี่ตรงเวลาพรุ่งนี้เช้า ผู้หญิงคนนั้นนึกถึงอะไรและพูดกับเธอว่า ยังไงก็ตามคุณหลิวในมุมมองของสถานการณ์พิเศษของคุณ เราสามารถให้คุณกับอพาร์ตเมนต์ของครูพรุ่งนี้ฉันจะพาคุณไปดูรอบๆและคุณสามารถเลือกห้องก่อนก็ได้ Liu Manqiong ต้องการจะบอกว่าเธอวางแผนที่จะซื้อห้องชุดใน Jinling ไม่ใช้ทรัพยากรของโรงเรียน แต่หลังจากคิดดูแล้วราคาที่อยู่อาศัยใน Jinling ก็ไม่ถูก ฉันเพิ่งเรียนจบและซื้อบ้านก่อนที่จะมีงานอย่างเป็นทางการ ในสายตาของคนอื่นมันอาจจะดูโอ้อวดเกินไป ทำไมไม่ยอมรับอพาร์ตเมนต์ที่โรงเรียนจัดให้ แล้วซื้อห้องชุดอย่างเงียบๆ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เธอพูดว่า ขอบคุณมาก